บ้านนี้บ้านบุญนะลูกนะ อยู่กันด้วยความเมตตานะลูกนะ หนูก็ไม่เกเรนะลูกเนาะ ช่วยพ่อนะ พ่อเดินไม่ได้นี่ลูก พ่อให้หยิบอะไรหนูก็หยิบ อันไหนหนูหยิบได้ อันไหนหนูช่วยได้ หนูก็ช่วยพ่อนะลูกเด้อ อยู่กันด้วยความเมตตานะลูก นะครับ หนูรู้เรื่องทุกอย่างเลย หนูเป็นสมาชิกบ้านนี้เกือบ 2 ปีแล้วนะลูก หนูมาตั้งแต่เดือนเดียวนี่ลูก ตอนนี้หนูโตแล้วนะ หนูน่ารัก หนูช่วยงานได้แล้ว แล้วหนูก็หล่อครับ ลูกชายแม่หล่อจังครับ นะครับ ดูแลบ้าน ช่วยจับงู อุ้ย เพิ่นเก่งเก่งเด้พี่น้อง พ่อเพิ่นให้หยิบผ้าเพิ่นก็หยิบจ้ะ เพิ่นก็จับงู เพิ่นเห็นงูเพิ่นก็ฮ้องกากเกียกค่ะพี่น้อง พ่อเพิ่นก็ว่า ไปเบิ่งดูมันเห่าหยัง เพิ่นว่า มันฮ้องหยัง เพิ่นว่า คือมาฮ้องคักฮ้องแน่ เพิ่นว่า ไปเบิ่งดอก บาย พี่น้อง อยู่หน้าห้องน้ำแหม จะแม่นเพิ่นฮู้จักความ ฮู้จักความ เพิ่นฮู้จักความ ฮู้จักความ อ้ายเพิ่นก็ฮักค่ะ ดึกดื่นปานใดก็ต้องมาเข้าห้องแม่ กอดน้องซะก่อน หอมน้องซะก่อน เพิ่นจั่งได้นอน เนาะจ้ะ เนาะลูกหล่า อยู่กันแบบเมตตานะลูก อยู่กันพึ่งพาอาศัยนะลูกนะ นะ ชาตินี้ชาติสุดท้ายแล้วลูก ชาติหน้าหนูก็เป็นมนุษย์แล้ว เด้อลูกเด้อ เว้าก็บ่ได้พี่น้อง ความผูกพันแฮ่งเลี้ยงแฮ่งฮักเธอแหม เบิ่งเด้จ้ะ นอนคอหล่ออยู่แหม ก่อนค่ำแม่ ครับ ก่อนค่ำแม่ตัวนี้ อุ้ย พุ้นน่ะ พี่น้อง หล่าอย่าดื้อเด้อ คำแพง อย่าดื้อ แต่ว่างอนแหน่แค่นั้นล่ะค่ะ ในบางครั้งเพิ่นก็งอนค่ะ ตาเพิ่นค่ะ เดี๋ยวนี้โตนเนาะค่ะพี่น้อง เว้าก็บ่เป็นแหม ใส่สาดใส่อันนี้ให้มันเบิดเด้อลูก หล่าก็ไปเกิดเป็นคนเด้อ เป็นคนหล่อๆ เป็นคนดีเด้อลูก เป็นคนดีของสังคมเนาะลูกหล่าเนาะ มา แม่หอมชื่นใจหน่อยพี่น้อง เกิดมาบ่เคยหอมหมูหอมหมาดอก เดี๋ยวนี้หอม หอมอีหลีอีหลอ หอมจากใจพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดบุญร่วมกัน บ่ได้พ้อกันเด้นี่ เพิ่นนั่นเป็นคนหางงอ <coughs> ลูกชายเพิ่นไปฟาร์ม เพิ่นเป็นคนฮักสุนัข เพิ่นไปเห็นอันหางเพิ่นงอจั่งซี้ เพิ่นว่าแม่ เพิ่นว่า เอาตัวนี้ดีกว่า สงสารมัน เพิ่นว่า หางมันงอ เพิ่นว่าเนาะ <coughs> บ่ทันได้เซาดีปานใดก็ยังไออยู่จ้า ก็กินยาอยู่จ้า นะ เป็นหยังคือเฮ็ดคอจั่งซั้นลูกหล่า หือ ทำดีๆ สิลูก คนหล่อ ทำดีๆ ครับ เออ ทำดีๆ สิครับลูก ทำดีๆ แน่ ทำไมอะลูก หือ อุ๊ย อุ๊ย นี่เพิ่นยิ้มค่ะพี่น้อง นี่คือการยิ้มนะคะนี่ เอ้ย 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 อยากให้หยอกเด้บัดนี้ จ้า แม่ก็เสียงแหบแห้งเนาะค่ะ สาวรินอยู่กับอากาศชื้นบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามีโรคประจำตัวคือหอบค่ะ อากาศชื้นแน่นี่ โอ้ย อยู่ลำบาก ดีแน่แต่ว่ามีความมานะการออกกำลังกาย คันว่าซั้นตายไปหลายปีแล้วพี่น้อง จ้ะ มีมุมานะเรื่องออกกำลังกายนี่ล่ะจ้ะ ออกประจำค่ะ เมื่อยปานใดก็ต้องออก ต้องมีวินัยเนาะค่ะ เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บในโตเจ้าของนี่ล่ะค่ะ เป็นหัวเรือใหญ่ของครอบครัวเนาะค่ะ อ่ะ แม่จะทำงานแล้วลูก ขณะนี้เป็นเวลาตี 5 กว่าเนาะล่ะเนาะ โอ้ กึกกาก กึกกาก ยาก็กินล่ะ <coughs> โรคภายในเฮาเอาออกบ่ได้เนาะ อยู่ในลำคอ อยู่ในปอดไปจั่งซั้น ไปลูกหลาน แม่สิเตรียมของใส่บาตรเด้อ ลูกหลานลูกคำ อย่าลูกอย่า เล่นดีๆ ลูก เล่นดีๆ อยากให้จับ อยากให้ต้องตั๊วค่ะ นั่น แสดงความรักต่อแม่ หนูจ๋า หนูจ๋า หนู แม่จะไปเตรียมของใส่บาตรเด้อลูกเด้อ เตรียมของใส่บาตรก่อนค่ะลูก หนูดี